ยืนหนึ่งแบบถึกอะแบบถึกอะโอ้แล้วเหยียบด้วยครับเต็มเต็มแบบอยากจะปิดเต๋าแต่เอโรเคียอสไม่โดนครับทำให้เต๋าเดินออกไปได้นะครับโอ้โหแล้วใช้ตัวแข็งไปอีกครับบูปิงเข้าไปแถวหลังแล้วจ้วงตัวเชลลี่ไปครับเดรกันแชนไปหวดคีโตอีกดอกหนึ่งกดตัวแม็กกับฟรอสถ่วงเวลาไปอยู่ครับแต่ถ่วงไม่ไหวแล้วโดดเข้าไปต่อควงใส่ทางกัดกัดโอ้โหหยุดบลูไม่ได้จริงๆแต่ก็เข้าไปแท็กหน้าต่อโอ้
เข้าแล้ว บู โอ้โห
my god แล้วจอมมี่มาจับใส่บอลซีขอหนึ่งดอกก่อนกดตัวแข็งซื้อเวลาแล้วต่อยผลักออกไปแล้วบูโนปิงสวิงเข้ามาริงโก้โอ้
บูฮะ
what kill โดยตัวบรูโนปิงโอ้ my lord
mega kill อะบูโนปิงกับเอาอีกตาแรกครับไม่ได้ต่างจากนาคอสเลยแล้วเก็บ5ตรงนี้จังหวะสุดท้าย
มอนซีมาพร้อมกับซัมเมอร์ครับเต๋าซีเดินเข้าไปกด 5-2 แต่โดนหนักมากครับและโดนเจ็บสุดๆและเกตเสิร์ตมาจังหวะนี้เก็บ
เอา เอาอีก
first blood ใส่เต๋าซีและซัมเมอร์ครับปั่นอยู่กลางวงปั่นอีกหนึ่งรอบพยายามจะปั่นและเข้ามา skill มอนซียังเก็บใครไม่ได้นำไปก่อน 3-0 ครับไปเข้าทามและปูโนปิงโผล่มาตรงนี้เจอหน้าเกตเสิร์ตโอ้และยังไม่สี่โอ้ย
ยังไม่สี่ครับ
triple kill เกตเสิร์ต
บินด้วยนะเสียบินเลยนะ ยังไงไปเองก็ได้
กาเบรียลอะ
จะเอ๋ปัดเข้ามาหนึ่งทีใส่เข้าไปสไลด์วืดไปหนึ่งที
โอ้โหแล้วตาเขาแชน
ไม่โดนช็อตนั้นใช่ไหม รู้สึกจะไม่โดนวะ
ไม่โดนครับรวมถึง ultimate ตรงนี้เนี่ยทางด้านของ
โอ
IE เนี่ย้เขากันทางด้านของ
เสียดาย
damage ด้วยนะครับ